ฮวงจุ้ยของบ้านเช่าที่ดีควรมีลักษณะยังไงสำหรับการซื้อบ้านมาให้เช่านอกจากเราจะคำนึงถึงเรื่องของราคาทำเลแล้ว บางคนก็อาจจะคำนึงถึงเรื่องของฮวงจุ้ยของบ้านด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่าความชอบของแต่ละบุคคล มันก็จะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะสำหรับเรื่องนี้ และสำหรับตัวครูฮันน่าเองบางครั้งก็เลือกใช้ฮวงจุ้ยนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ส่วนแรกที่ครูพิจารณาก็คือ 1. เรื่องของทิศของหน้าบ้านสำหรับบางคนก็อาจจะชอบบ้านที่หันหน้าไปทางทิศใต้ เพราะว่ามันจะทำให้เรารับลมได้เย็นสบายนะคะ แต่สำหรับตัวครูฮันน่าเองจะชอบเลือกบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะว่าบ้านที่หันไปทางทิศเหนือนี้มันจะแดดเช้าแล้วก็ร่มบ่าย ถ้ามันร่มบ่ายมันก็จะทำให้หน้าบ้านเราเย็นสบาย เวลาคนเช่าเขาจอดรถหรือว่าคนเช่าเขามาทำ activity หน้าบ้านเขาก็จะทำได้ในช่วงบ่าย ส่วนที่ 2 ที่จะชอบเช็คในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ ก็คือในส่วนของห้องนอน ส่วนใหญ่ถ้าเลือกได้ครูฮันน่าก็จะเลือกหันของหัวนอนตรงนี้ไปทางที่ไม่ใช่ทางทิศตะวันตก เพราะว่ามันก็ยังเป็นความเชื่อของครูฮันน่าอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าเราหันไปทางทิศตะวันตกแล้วมันจะทำให้ รับพลังงานที่มันไม่ดีนะ และสำหรับบางคนก็อาจจะชอบเลือกห้องนอนที่อยู่ในทิศของตะวันออกหรือว่าทิศใต้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราได้รับพลังงานดีๆสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าหลักๆของครูฮันน่าก็จะเลือกในส่วนของทิศของหัวนอนเป็นหลัก ส่วนที่ 3 ก็คือเป็นความรู้สึกเวลาที่เราเข้าไปในบ้านของหลังที่เราจะซื้อตรงนั้นในช่วงของความรู้สึกที่เราก้าวเข้าไปก้าวแรกตรงนั้น มันทำให้เรารู้สึกเย็นทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกโปร่งโล่งหรือเปล่านะคะไอ้มันเป็นความรู้สึก feeling แรกๆที่เราเข้าไปในบ้านหลังนั้นเลยนะคะว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ครูฮันน่าก็จะดูเพิ่มเติมด้วยว่าตำแหน่งของห้องอื่นๆที่เหลือตรงนั้นเขามีการจัดหรือว่ามีการสร้างห้องได้ลงตัวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีจำนวนห้องที่มากเกินไป มันอาจจะทำให้มีความอึดอัดมากด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าสมมติว่าบ้านเช่าเราหลังไม่ใหญ่นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์อะไรเนี่ยเราควรที่จะดูจำนวนห้องตรงนั้นให้มันลงตัวด้วย ก็โดยส่วนใหญ่ครูฮันน่าก็จะดูฮวงจุ้ย3ข้อนี้หลักๆนะคะ แต่จริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ครูอยากจะฝากไว้ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราจะทำบ้านเช่าสักหลังหนึ่งตรงนี้ครูอยากจะฝากว่าเราควรที่จะทำบ้านเช่าของเราให้มันมีความรู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนเช่าที่จะเข้าไปเช่าบ้านหลังนั้นจริงๆ เรามีความรู้สึกอยากจะเช่าหรือเปล่า ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเช่า มันก็จะทำให้คนที่จะมาเช่าบ้านเรา เขาอยากจะเช่าด้วยเช่นกัน ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ แต่ว่ามันก็ทำได้จริงนะคะ มันเป็นความรู้สึกนั้นจริง ๆ ถ้าเราอยากจะได้ผู้เช่าที่เร็ว เราก็ควรที่จะคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วย ถ้าใครอยากได้ข้อมูลดีๆ แบบนี้จากครูฮันน่าก็สามารถติดตามเพจครูฮันน่าผู้นำอสังหาให้เช่า แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ